สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกคลิปนะคะใน TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดบันทึกเยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอน จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ SPESMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกคลิปนะคะของ TikTok ก็เลือกที่ TikTok ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดบันทึกคลิปได้เลยนะคะ ต่อมาก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ บริการที่เราใช้นะคะ ก็คือหมายเลข 211 นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางได้เลยนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ นี่ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ อยู่ที่ 2 นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ 0.3 บาทนะคะ ต่อยอด 50 บันทึกนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่ 2 True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ให้ตรงนี้เลย หากอยากเช็คยอดของตนเองก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาให้เป็นหน้าของเราแบบนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือนะสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPESMM ลองเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกของเราอยู่ที่ 9 บันทึกเนาะขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากยอดแค่ 9 บันทึกเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 62 บันทึกเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ